ไม่แซวยังไงไหว เดียร์น่าฟลีโป ควงหนุ่มในข่าวไปงานแต่งหมาก-คิมเบอร์ลี่ ช่วงนี้ถูกจับตาเรื่องความรักหนักมากสำหรับนางเอกสาวเดียร์น่าฟลีโป หลังจากที่ได้ออกมาโพสต์ภาพแนบชิดกับหนุ่มหล่อคนหนึ่งลงอินสตาแกรมส่วนตัวทำเอาหลายๆคนแห่แซวกันสนั่นหรือว่าเธอนั้นจะเปิดตัวแฟนแล้ว เอ๊ะ อะไรยังไง แต่ในขณะเดียวกันเพื่อนสนิทของเดียน่าก็ได้ออกมาเฉลยแล้ว ว่าหนุ่มในภาพนั้นไม่ใช่แฟน เป็นเพียงพี่ที่สนิทกันเท่านั้นค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เดียน่าได้ไปร่วมงานแต่งของคิมเบอร์ลี่แอนวอทิมัสและหมากปรินสุภารัตน์ที่จัดขึ้นณโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ ซึ่งงานนี้เธอไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ ควงหนุ่มที่เป็นข่าวไปด้วย โดยเธอได้ออกมาโพสต์ภาพลง IG Story พร้อมแคปชั่นว่า แซวไปเลยทั้งงาน ฮ่าฮ่าฮ่า ก่อนที่ทางแหวนแหวนปวริศาเพ็ญชาติ ลง IG Story แล้วแท็กหาเดียน่าว่า คุณลูกสาวที่เพิ่งเปิดตัวแฟนจำเป็น ไปเมื่อวาน อีแม่แทบช็อก ฮ่าฮ่าฮ่าอุ๊ย ยังไง